บึ๊บโอ้ไปไม่ถึงไหนเลยครับ <laughs> คนขับแมคโครทำไมไม่เหยียบเลยลูกพี่ ไปได้ไหม โอ้ ไม่ถึงครับ โอ้ไม่เหยียบฮะถือว่า มั่นใจรถ ตัวเองมาก หลับเลย <laughs> เอาดันยาวเลยลูกพี่ มามามา เรียบร้อยครับผม อยู่สักมัก มาดูตัวแรงอีกคันจะไปได้ไหม อาจจะยาวได้ ไปได้ไหม โอ้ ไม่ถึงครับ เนี่ยฮะโอ้ วิ่งดิน ลำบากฮะหน้าฝน โอ้แรงนะวะ <laughs> เออไปไม่ถึงจุดหมายฮะแต่ว่าก็ยังดีกว่าคันเมื่อกี้อยู่ ฮะไปเกือบถึงอยู่ อ่าถึงพอดีฮะแมคโครเดี๋ยวส่งต่อ อ่าติดคิวกันยาวเลยหลายคันเลย อ่ะเดี๋ยวมารอดูคันเหลืองครับว่าจะ ฝ่าเข้าไปได้ไหมครับเขาบอกว่าคันนี้แรงเดี๋ยวมาดูกัน จะแรงจริงหรือเปล่า เห็นควันขาวๆอย่างนี้ แรงนะเขาบอก โอ้ไม่เหยียบฮะถือว่า มั่นใจรถ ตัวเองมาก หลับเลย <laughs> อ่า ไปไม่ถึงจุดหมายก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอารถขุด <coughs> ตักเข้าไปก็ได้นะนี่ฮะ มาอีกแล้วครับมอเตอร์ไซค์โอ้จราจรติดขัดเหลือเกินนะเย็นๆ อ่ะรอแป๊บนึงครับ มาครับเดี๋ยวมาดูฮีโน่เขียวหน่อย ว่าจะเข้าไปได้ลึกแค่ไหนเนาะ ผมพลังร้อยเจ็ดห้าเอาดันยาวเลยลูกพี่ อ่าอ่าอ่า เรียบร้อยครับผม อยู่สักมัก อ่าผ่านครับไปได้ ชิวๆเลย เรียบร้อยครับผม อ่ะดูเดก้าคันน้ำเงินหน่อยครับว่าจะเข้ามาถึงหรือเปล่า รอชมอีกอึดใจเดียวครับผม เอามาแล้วครับ เดก้าสีน้ำเงิน อันนี้จะเข้าถึงหรือเปล่านะครับมาดูกัน บึ๊บโอ้ไปไม่ถึงไหนเลยครับ <laughs> คนขับแมคโครทำไมไม่เหยียบเลยลูกพี่ เออ ไปไม่ถึงเขาครับมันกวาดไม่ถึง อ่ะ เขาทำอะไรเนี่ย อ่ะยกเลยครับ <laughs> คนขับแมคโครบ่นไม่เหยียบเลยอ่ะ อ่ะ ไป อ่ะเรียบร้อยครับผม